งานเข้าเลยพี่น้อง รถแห่จมครับงานนี้ จะตายสิ
มันแค่แต่โฟ
โอ้
រុញទៅ រុញด้วยใหญ่ 5 6 នាក់រុញ
หน่อย โค้งเนี่ยหน่วยมาโค้ง
អឺនោះ ហើយទៅ
โอ้ยดาบายเจ๊รุ้งกำลังเจริญ <laughs> ด้วย
เอาไปเรือปีนาที
รถแห่จมครับ งานเข้าเลยครับพี่น้องงานนี้ โอ้ มิวสิก ขับรถไงให้จม <laughs> ทำไมว่าเพราะอ่ะ โอ้รถมันหนักครับพี่น้องรถหนักมากเลยนะ แล้วก็ฝนตกด้วยครับ อู้เอียงมากเลย น่ากลัวด้วยนี่ เมื่อกี้จมข้างหน้าแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็ ดิ้นถอย เพื่อที่จะ กระชากไปหน้าครับ ถอยไปได้นิดหน่อยจมข้างหลังอีก อยู่เลยครับทีนี้ ไปไหนไม่ได้เลย สงสัยน่าจะต้องถึงรถไถแน่นอนเลย โอ้มันเอียงมากเลยนะนี่น่ากลัวมากเลย เราหน้าลอยแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะฝั่งนี้แข็งอยู่
เรียนจ้า อีอยู่
ไหนโชเฟอร์นี่โชเฟอร์นี่ โชเฟอร์ <laughs> โอ้เรียบร้อยเลย
เราก็ชี้มาฝั่งนี้ดอก
ชี้มาฝั่งนี้มาตามเขาหน่อยเรียบร้อย โอ้ มันเตือนแหนบแล้วด้วยนะ มันติดแหนบแล้วครับ ไปไม่ได้หรอกถ้าติดแหนบแล้ว เข็นก็เข็นไม่น่าขึ้นหรอกนะ ต้องลาก ถ้าได้รถไถลากดีเลย
ก็ได้ตู้หัวนู้น
เสิร์ฟพอนู้นเนาะ ฝนตก
แต่มาตัวโดนเต็ง
หน่อยบักคาตัวนอนแต่พอได้ไหม
ได้จับได้จับน้ำได้ดึงแล้วมันได้
<laughs> จะมาแห่ครับพี่น้อง จะมาแห่ ตายาย ทำบุญหมู่บ้านครับบ้านกะโลงน้องขอน โอ้โห มาถึงครับเขาว่ามาทางนี้ ไปทางโน้นไม่ได้ครับติดเต็นท์ กลางถนนเอ้ยเขาติดเต็นท์กลางถนน เขาให้อ้อมมาตรงนี้ครับ อ้อมมาตรงนี้เรียบร้อยเลย ผมมองเลยแหละมองไปดินมองว่า น่ากลัวน่ากลัวนะ จริงๆเลยครับ มันติดแหนบครับจมมันก็จมไม่ลึกเท่าไหร่หรอก แต่มันติดแหนบนี่แหละ ติดแหนบก็ดิ้นไม่ขึ้นดิ้นไม่ไปเลยครับ แต่ก็เอียงเอาเรื่องเหมือนกันนะ เอียงเอาเรื่องเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักก็น่าจะหลายตันอยู่ครับ ไม่เคยชั่งดูสักทีนะไม่น่าจะต่ำกว่า 3-4 ตันนะครับ รวมทั้งรถก็จะประมาณ4 ตันกว่าๆ
ใส่ทวนมิวสิก
<laughs> หนักมิวสิกหรือเปล่า ฮะ หนักมิวสิกแหละ
มิวสิกโมบ้านเรื่องเลย หนุ่มเดียวเลย นี่
ลิก
ทาง น้ำ
จะอยู่รถไทยบ่ บารถไทยเตี้ยกี่เจีย
แล้วตีก็ตกเลย
ติดโค้ด เข็น ตัวไหนบอก
เดี๋ยวจอเลยเพลิง เดี๋ยวลิกเต้ตึลเนบ บ่มตึลเนบแล้วรู้
ตึลเนบ
ตึลเนบไว้เน่านะเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs>
ไปดู
รถมาลิกรถมาลิกแต่ปะเน่ ลิกแต่ปีนิ้วดัลเนบเลยเนวเลย
นี่สิขับมาไปทาง กดดันไหมเอง
ดัลมัน ก็เดี๋ยวนี้ถ้ากินอ้อยเฮตขนอ นี่ก็อ้อยโอมุตร
นี่ไปเดินหมด
เฮ้ อายุรู้ดีใจไปแล้วไม่ต้องมาเลย
พี่ชายอยู่รถไทยบ่
เป็น รถพี่ใหญ่เลยนอนขึ้นในราชยไทยวะ นี่รุยคุยเลย
ย่างให้รุ่น
เดี๋ยวตัวเต้เตือนแนบ
นี่กระเดิมตัววะ
บ้าน
จะรับ โอ้ย ขี่รถไงไม่ดูเลย
โอ้
คนอยู่บนรถไม่ดูเลยเว้ย
ไม่รู้ว่านึกว่ามันจะจมเนาะ
โอ้หยับชนะ
หาวิธีแก้เลย
จานตรับ
ช่วยกันเข็นเอารุนยัว
ชนเข็นเอา เอาเข็นคนเดียวเพราะจานตรับแรงเยอะ
ต้องว่าอาจารย์มาช่วย ลูกพี่ก็มาปราบไอ้คนอยู่ข้างหน้าเนาะ ไอ้ละฮืดเอาเลย
หยับนะจานตรับ
เขาบอกว่ามาฝั่งนี้หรอก
ใครดูคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
เนี่ยกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้ มึงจะเคยนี่เฮ้ย
โอ้นาทีระทึกเลยพี่น้องโอ้มันเอียงมากนะนี่
เอียงมากนะเอียงติดได้ก็
ดูอะ
ไม่รู้จะไปท่าไหนมาวะ
เมียนกลางดิ
นึกแล้วแต่อาจารย์เลย
เมียนกลางตัวเลย
แล้วก็เดี๋ยว
โอ้
เอ๊ะ
อยู่หน้าเต้าเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวที่ดูเด้อ
ไปอิงทอง
ได้เกิดมาลุงตื้อ สืบโจ้ ด้วยด้วย
อืม
จำที่เขาไปนะ
นี่ป้าทวนผมเนี่ยวัดตัวตัว
เราโป๊ะเรียน
ตรง โจ้โม่เจ๊ไปเกิดมาลุงเนี่ย
อืม ยี่ไม่ถอยไม่น้องเลิงพดเลยเลย ทะลุกรอยติด
น่าตอนเลย
เวตุ
ตอนจะเปียตอนเร่ง
โน่เปียอะไรเนาะหน่อย
นี่ปรุงนี่
หน่วยได้ทอยพ้นพอเลย
เดี๋ยว มี สิ่งลบเลย เฮ้ยลูกพี่บรรยายนะ ช่องตรวจ เตะเร่มุเตะปุ๊บถอยเดินออกปีปัน
งานเข้าเลยครับ เดี๋ยวรอรถไถก่อนเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่กินข้าวก่อนครับ กำลังกินข้าวอยู่ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวแกเอารถไถมาลากให้ครับเพราะว่า ถ้าช่วยกันดัน ขึ้นไหม รถก็หนักแล้วก็อีกอย่างก็ติดแหนบด้วยครับ เดี๋ยว ยิ่ง ดิ้นยิ่งลึก อันตรายด้วยครับเพราะว่ารถมันหนัก น้ำหนักอยู่ข้างบนด้วยครับตู้เบียดข้างหน้า อันตรายครับกลัวล้ม ปลอดภัยไว้ก่อนครับ รอรถไถ รุยมือไหมจ๊ะ ว่าทางรุย หน่อย นายถอยนายถอย เดี๋ยวชาวบ้านเขาว่าจะช่วยกันเข็น น่าจะไปอยู่มั้ง เพราะว่าคนเยอะอยู่ โอ้ไม่รอรถไถแล้วบ่ โอ้ ชุบไม่รอรถไถเลยครับ งานนี้ โอ้ลืมมันรู้ดิ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้แรงเยอะอยู่เด้นี่ แรงเยอะอยู่เด้นี่40 40 40โอ้กำลังเจริญนะ <laughs> เนี่ยเซซับเนี่ยเซซับ โอ้ ขึ้นครับขึ้น เนี่ยมันเป็นหลุม มันติดแหนบถ้าไม่ติดแหนบมันก็ดิ้นขึ้นอยู่ โอ้โห แจ๋วแจ๋วมันเป็นหลุมครับมันไม่ใช่แบบเป็น ถ้าดินที่มัน อะไรนะดินที่มัน ร่วนจริงๆมันจะลากไปเลยนะอันนี้มันเหมือนกับตกหลุมเฉยๆครับ อ่ะเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ตอนนี้ชาวบ้านก็ พร้อมที่จะแห่แล้วครับ ผมขอไปลองระบบสักครู่ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ